เมื่อเราทำผิดพลาด ความรู้สึกผิดมักจะตามมา มันเป็นเหมือนเงาที่คอยตามหลอกหลอนทำให้เราจมอยู่กับอดีต ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลย ลองนึกภาพตามนะคะ มีชาวนาคนหนึ่งกำลังไถนาในทุ่ง เขาตั้งใจจะไถให้ตรง แต่บางครั้งวัวก็เดินเบี้ยวทำให้ร่องนาไม่ตรง ชาวนาคนนั้นจะมัวแต่เสียใจกับร่องนาที่ไม่ตรง หรือจะแก้ไขมันในทันที แล้วตั้งใจทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป ความผิดพลาดก็เหมือนร่องนาที่ไม่ตรงนั้นแหละค่ะ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขมันได้ แต่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์ 8 ซึ่งเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ หนึ่งในนั้นคือ สัมมาสติ คือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อเราทำผิดพลาด ให้มีสติรับรู้ถึงความผิดพลาดนั้น ยอมรับมันอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องโทษตัวเองจนเกินไป เมื่อเรายอมรับความผิดพลาดได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเรียนรู้จากมัน ลองถามตัวเองว่าเราทำผิดพลาดเพราะอะไร มีอะไรที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้ในครั้งหน้า ความผิดพลาดนั้นสอนอะไรเราบ้าง การเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยให้เราเติบโตขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้น เหมือนกับการใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ที่กำลังเติบโต ความผิดพลาดก็เป็นเหมือนปุ๋ยที่ช่วยให้เราแข็งแกร่งและเติบโต มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับพระองคุลิมาน ซึ่งเดิมทีเป็นโจรผู้ร้ายฆ่าคนมากมาย แต่ด้วยพระเมตตาของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้สำนึกผิดและกลับใจ บวชเป็นพระภิกษุ และในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะทำผิดพลาดร้ายแรงเพียงใด ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเอง และบรรลุธรรมได้ การปล่อยวางความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ถ้าเรามีสติ มีปัญญา และมีความเพียรพยายาม เราก็จะสามารถเปลี่ยนความเสียใจเป็นพลัง เรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาดได้ค่ะ